แต่ตัวที่เป็นตัวกำหนดหลักเนี่ยคือพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง
อืม
คำถามก็คือว่ารัฐบาลต้องระมัดระวังอะไรบ้าง
มาตราไหนบ้าง
เริ่มต้นเลยคือมาตราเจ็ด
มาตราเจ็ดเขียนไว้ว่า
การกู้เงินการลงทุนการตรากฎหมายการออกกฎหรือการดำเนินการใดๆของรัฐ ที่มีผลผูกพันทรัพย์สินหรือก่อให้เกิดภาระทางการเงินการคลังแก่รัฐ ต้องพิจารณาความคุ้มค่า ต้นทุนและผลประโยชน์เสถียรภาพและความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความยั่งยืนทางการคลังด้วย
ค่ะ
คือคำพูดมันก็กว้างมาก ผมว่ารัฐบาลก็คงบอกว่าทั้งหมดที่ผมทำเนี่ยผมดูหมดทุกเรื่องแหละ
อืม
นะแต่ถ้าเกิดทำไปแล้วหรือระหว่างทำมีคนไปโต้แย้งก็ทำได้ไม่มีปัญหาหรอกแต่อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะแต่ข้อใหญ่ใจความที่เราพูดถึงเรื่องการให้ธนาคารธกส
ค่ะ
เป็นคนออกเงินไปให้ก่อนประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านเนี่ย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย
ค่ะ
ล้านเนี่ยนะ ตรงนี้ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไร มันเกี่ยวข้องกับมาตรา
กฎหมายไหน
ยี่สิบแปด
มาตรา ยี่สิบแปด บอกไว้ว่าอะไรคะ
มาตรายี่สิบแปด เนี่ยมันมีสามวรรค
ค่ะ
นะแต่ว่าวรรคที่เราดูเนี่ย นะ ก็อันแรกก่อน
ค่ะ
วรรคแรก การมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐดำเนินกิจกรรมมาตรการหรือโครงการโดยรัฐบาลรับภาระจะชดเชยค่าใช้จ่าย หรือการสูญเสียรายได้ในการดำเนินการนั้น ให้กระทำได้เฉพาะกรณีที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ ที่อยู่ในหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายและอยู่ภายในขอบแห่งวัตถุประสงค์ของหน่วยงานรัฐนั้น
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือกรณีธกสเดี๋ยวเราค่อยไปดูต่อว่า
เพื่อ
ธกสทำได้ไหมอ่าโอเค
ค่ะ
ทำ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 ไมเพื่อฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยหรือการก่อวินาศกรรม
อาจารย์อันนี้ก็ดูกว้างๆเหมือนกันนะคะ
กว้างแต่ว่ามันมีสองสองอันอันหนึ่ง ไอ้เราจะให้คนนั้นเขาทำเนี่ยเขามีหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายไหม
หน้าที่และอำนาจ
เอออยู่ภายในขอบเขตวัตถุประสงค์ของหน่วยงานนั้นไหม
ค่ะ
อันที่สองถ้าทำต้องเป็นอะไรเพื่อฟื้นฟูหรือกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเพิ่มขีดความสามารถในการประกอบอาชีพหรือยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนหรือเพื่อช่วยฟื้นฟู
ค่ะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัยหรือการก่อวินาศกรรม นะเพราะฉะนั้น ถ้าให้ใครทำเนี่ยครั้งนี้ต้องพิจารณาภาระทางการคลังที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตผลกระทบต่อหน่วยงานนั้นแล้วก็แนวทางบริหารจัดการภาระทางการคลังและผลกระทบอันนั้นด้วย
ค่ะ
อันนี้คือข้อที่สองวรรคสอง วรรคสุดท้ายสำคัญ ภาระที่รัฐต้องรับชดเชยค่าจ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินการอย่างที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
ต้องมียอดคงค้างทั้งหมดรวมกันไม่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดที่คณะกรรมการกำหนดคณะกรรมการอะไร
ค่ะ
คณะกรรมการนโยบายการเงินการวินัยการเงินการคลังของรัฐ
วินัยการเงินการคลัง
ถามว่ามีการกำหนดไหมภาระที่รัฐต้องรับชดเชยในการดำเนินการที่ว่าเนี่ยต้องมียอดคงค้างรวมกันไม่เกินอัตราที่คณะกรรมการกำหนด
นั่นสิเขากำหนดไว้ว่ายังไงอะคะ
มันมีการกำหนดเอาไว้คณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเนี่ยได้มีการประชุมกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการกำหนดเป็นกรอบเอาไว้
ค่ะ
ล่าสุด เอาล่าสุดเลยไม่เอาตัวเลขก่อนหน้านี้
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดที่ใช้กันตอนนี้
ร้อย
คือ
ร้อยละ
ตัวเลขที่มีผลตั้งแต่วันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
ประกาศคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐเรื่องกำหนดอัตราค่าอัตราชดเชยค่าใช้จ่ายหรือการสูญเสียรายได้ของรัฐของหน่วยงานของรัฐในการดำเนินกิจกรรมมาตรการหรือโครงการตามที่กำหนดไว้ในมาตรา ยี่สิบแปด กำหนดไว้ว่า ยอดคงค้างทั้งหมดที่รัฐต้องชดเชยหรือสูญเสียรายได้เนี่ย ต้องมียอดคงค้างรวมกันไม่เกินร้อยละสามสิบสองของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
จำตัวเลขนี้ไว้ให้ดีนะคะ
ตามตัวเลขนี้ไว้ให้ดี
ร้อยละสามสิบสอง